รวบรวมหลักฐานเตรียมฟ้องนะครับเพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเองครับสำหรับคุณแม่ยังสาวแพท ณปภาหลังมีชาวเน็ตบางคนคอมเมนต์ในคลิปที่ลงในช่อง ยูทูป ที่เธอเนี่ยมีการไปตรวจสุขภาพด้วยถ้อยคำหยาบคาย และล่าสุดได้เปิดใจในรายการตกมันบันเทิงพร้อมชี้แจงว่าเธอนั้นไม่ได้ท้อง ซึ่งได้เผยว่าที่ไปตรวจนั้นคือการไปเช็คร่างกาย หลังไม่ได้ตรวจสุขภาพมานานถึง ห้า ปี และที่ตรวจมดลูกนั้นเพราะว่ามีการคุยกับลูกชายแล้ว หลังลูกชายเนี่ยอยากจะมีน้อง จึงตัดสินใจไปปรึกษาคุณหมอตรวจสุขภาพร่างกาย และตรวจมดลูก ผลออกมาทุกอย่างปกติ พร้อมเผยอีกว่าหวานใจอย่างหนุ่มนายณภัทรเนี่ยไม่ได้ตกใจกับข่าวที่เกิดขึ้น อีกทั้งหวานใจเองก็อยากจะมีลูก เพราะว่าเป็นคนรักเด็ก แต่ว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้ อีกทั้งเรื่องที่มีคนเนี่ยมาแสดงความคิดเห็น เธอไม่ซีเรียส หากใครจะแซะเธอไม่ว่า แต่คนที่คอมเมนต์ในเชิงคุกคามที่พูดถึงเรื่องมดลูกของเธอ และคนที่คอมเมนต์นั้นเป็นผู้ชายด้วย ตอนนี้เธอก็กำลังรวบรวมหลักฐาน จัดสักหนึ่งแมตช์ก่อนนะครับ หาตังค์เที่ยวปีใหม่ พร้อมเผยว่าเป็นการทำให้รู้ว่าถ้าดูเนี่ยควรดูให้จบ อย่าอ่านแต่หัวข้อและคอมเมนต์ หลายคนเจ็บปวดแล้วก็ต้องรับกรรมกับพวกนี้ เสร็จแล้วมีปัญหาก็มานั่งขอโทษ พร้อมยืนยันไม่ต้องการคำขอโทษและไม่รับกระเช้าด้วยครับ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ